ฝากละครรักเร่นะครับผมว่าเป็นละครเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของ location นะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของตัวบทนะครับแล้วก็ ฉากต่างๆนะครับยิ่งใหญ่อลังการมากๆครับผมอยากให้ทุกคนติดตามละครเรื่องรักเร่ด้วยครับ
ความรักบ้าง
ครับผม
ความสัมพันธ์
ช่วงนี้เหรอฮะเหมือนเดิมครับปกติ <laughs> ปกติ
พัฒนาขึ้นไหมคะ
พัฒนาไหมก็เหมือนเดิมเป็นพี่เป็นน้องกันครับผม
อืม
2 เดือนนี่2 เดือนหรือยังฮะ
สองแล้ว
<laughs> ก็จริงๆ ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเท่าไหร่กันเราก็คุยกันปกติเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมครับผม เจอกันบ่อยไหมเจอกันบ้างครับเจอกันบ้างแต่ว่าคือผมทำงานละครค่อนข้างเยอะนะครับโอกาสเจอกันก็ไม่ได้เยอะมาก
ความหวานมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
เพิ่มขึ้นไหมเหรอครับก็ มันก็ไม่ได้เพิ่มไปมากกว่าเดิมมากแต่ว่ามันก็เป็นในเรื่องของเป็นไปตามธรรมชาตินะครับถ้ามันจะดีขึ้นมันก็ดีขึ้นไปตามกาลเวลา ครับ
มีความ